Tu m'avais dit dès ma plus tendre enfance, bien mal à qui ne profite jamais. En grandissant au fil de l'existence, j'ai vu que ce n'était pas toujours vrai. Papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa. Tu m'avais dit, mon enfant sur la terre, aide tes frères, tu seras récompensé. Moi j'ai prêté ta voiture à Jean-Pierre, il me l'a ramenée en pièces détachées.
โหนี่กำลังทำอะไร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เรายังอยู่กันที่ค่ายมวยเจริญทองเกียรติบ้านช่องกันอยู่นะคะเพราะว่าเรื่องราวของครูเป็ดนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพูดไปน่าสนใจมากทีเดียวค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของชีวิตส่วนตัว แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงโรงเรียนสอนมวยไทยที่เห็นอยู่ข้างหลังก็คือเป็นนักเรียนที่มาสอนมวยไทยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าชีวิตของครูเป็ดน่าสนใจมาก ผู้หญิงเยอะไหมมาเรียนมวยไทย ผู้ชายเยอะไหมมาเรียนมวยไทยแล้วหุ่นดีๆอย่างฉันจะลดหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามโรงเรียนสอนมวยไทยของเจริญทองเกียรติบ้านช่องกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วง Happy Family
Attention, il va te faire souffrir.
สนับสนุน โดย
Pourtant près de lui, je vis dans un nuage et le bonheur danse sur mon sourire. Papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, t'es plus du tout, du tout dans le coup.
I'm right here, boss man. I got this, yeah.
คุณผู้ชมคะมาสัปดาห์นี้เสาร์นี้นะคะ Happy Time ยังอยู่กับครูเป็ดนะคะเจริญทองเกียรติบ้านช่องค่ะเพราะว่าเรากำลังพูดคุยอย่างสนุกสนานเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเรื่องราวของชีวิตของครูเป็ดนะคะแต่ว่าสัปดาห์นี้เราจะพูดถึงโรงเรียนสอนมวยเกียรติบ้านช่อง
ครับ
ที่เหม่งจ่าย
ค่ะ
ครูเป็ดคะเอ่อครูเป็ดคะ
ครับเปิด
อ่าโอเคค่ะ
เดี๋ยวผมตอบให้
test test
เปิดมาแล้วสิบเอ็ดปีครับ
โอ้ยกำลังจะถามเลย เปิดมาตั้งแต่ทำไมถึงทำไมถึงเปิดทำไมถึงเปิดโรงเรียน
ค่ะ
คือจริงแล้ว <coughs> ช่วงนั้นผมเรียนจบพระราชเกษมมาพอดีแล้วก็ผมคิดว่าเห็นเขาเปิดหนึ่งฟุตบอลก็เปิดได้เทควันโดกีฬาหลายหลากหลายก็เปิดได้
อ่าฮะ อืม
ค่ะ
คือถ้าเราคิดว่าถ้าเรา ในใจถ้าเราเรียนจบปริญญาตรีปั๊บทำงานกินเงินเดือนคงเดือนไม่กี่ตังค์อาจจะคุ้มไม่คุ้ม
นี่ ใช่ใช่
คือเราคิดว่าหนึ่งเราได้ทำธุรกิจตรงนี้ได้เปิดได้สองเราได้กับตัวเองด้วยเราได้สังคมได้ออกกำลังกายได้ดูแลสังคมดีๆ
ค่ะ อืม
ดีกว่าอู้ อะไรไปเปิดร้านอาหารมอมเหล้ามอมเบียร์กับ
ค่ะ
มันเสียภาพพจน์ที่ไม่ดีอย่าไปคิดอย่างนั้นนะไม่ดี
อืม
แล้วคือการที่มาเปิด
ใช่ใช่
โรงเรียนนี่คือเอาเงินตั้งแต่สะสมตั้งแต่ที่ตอนขึ้นชกมวยมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ครับผมอืมก็มา
มันก็ยังให้คนอื่นได้ออกกำลังกายด้วย
ใช่มันทำให้คนอื่นได้ออกกำลังกายแล้วก็ทำให้สุขภาพเราแข็งแรงจากน้ำหนักอ้วนๆอย่างนี้ลดได้แล้วยี่สิบ
อืม
ก็จะหนูจะทบที่ไว้
สามสิบโล
<laughs> ว่า
ทุกทีเลยอ่ะ
ครูจะย้ำจังเลยนะ <laughs>
<laughs> ทำได้
<laughs> ย้ำจังเลยนะคะคุณครูสิบเอ็ดปีที่ผ่านมานี่นะคะเห็นบอกว่าโอ้โหแต่ละนักเรียนแต่ละคนที่มาเรียนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ไม่ธรรมดา
อา
มีใครผ่านมาเรียนบ้างคะครูคะ
รู้สึกว่ามีเซเลบดารงดารา
เออ
จริงๆจริงๆแล้วของผม
ด้วยค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ชายแปดสิบของผู้หญิงนะผู้หญิงมาเรียนเยอะมากผู้หญิงก็อยากมาดูแลตัวเองอยากลดน้ำหนักอยาก
อืม
firm อยากแข็งแรงอยากได้กำลัง
ค่ะ อย่างดารานักแสดงที่มานี่ยกตัวอย่างมีใครบ้างคะ
ดาราเยอะมากตั้งแต่ชุดแรกๆก็จำได้มีตั้งแต่แรกคนแรกสุดมีอัครวุฒิเหลืองสุนทรมาเรียน
อ๋อเหรอ
อืม
แล้วก็นานแล้วก็มาเรียนแล้วก็หลังๆก็มีพวกโยพวกมาริสาพวก
อืม
<coughs> น้องนุชเนี่ยหน้านั้นชุดนางแบบชุดหนึ่ง
อือฮึ
ก็มีเติ้ลตะวันช่วงหลังก็มี มีลิฟใหม่
ค่ะ แล้วมีบอยปกรณ์อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
วิกกี้ บอยปกรณ์โตโน่
อืม
วิกกี้สิริต้ามามาเยอะมากดารามาเยอะมาเยอะ
อืม ค่าค่าค่าได้เก็บแพงหรือว่าแบบเหมือนเดิมคะ
เหมือนเดิมปกติดาราก็จ่ายตังค์หมด
อืม อืมหนูก็จ่ายค่ะถ้าหนูจะเรียนอะนะ
อ่า
<laughs>
<laughs> วิธีการสอนอะไรครูขาเวลาเวลาซูเปอร์สตาร์เข้ามามาเขาเขาเขาบอกว่าต้องครูเป็ดสอนเท่านั้นหรือว่าเอ่อมาตรฐานในการสอนของโรงเรียนเกียรติบ้านช่องเนี่ยเหมือนเหมือนกันหมด
คือจริงๆแล้วผมก็ ตัวเองผมก็สอนครูมวยทุกคนที่เขามาเข้ามาความเป็นครูไม่ใช่ว่ามาทำเป็นแบบมวยอาชีพไม่ใช่คือสอนยังไงให้หนึ่ง
ค่ะ อือฮึ
ให้นักเรียนเขาเรียนกับเราแล้วสนุกในการเรียน
ค่ะ
อืม
เรียนแล้วชอบเราต้องมีสังคมต้องคุยเล่นกัน
ค่ะ
คือเด็กเยอะมันมันดีตรงนี้เพราะว่า ตัวผมเองสัมผัสกับนักเรียนทุกคน เล่นเสร็จเออมาเรียนถ่ายรูปมาคุยเป็นไงบ้างเรียนไปกี่ครั้งน้ำหนักลดไปกี่โลขึ้นไปกี่โล
ค่ะ อืม
ดูความเป็นกันเอง
คือช่วย เรื่องควบคุมน้ำหนักด้วย
<coughs> ถูกต้องใช่ครับผม
ค่ะแล้วอย่างตอนนี้คือครูมวยในค่ายนี่มีประมาณกี่คน
มีสิบเอ็ดคนครับ
อืม
อืม ครูแต่ละคนนี่ครูเป็ดเลือกยังไงคะ
คือต้องดูหนึ่ง คนที่เป็นนักมวยจริงๆที่มาเรียนได้ที่มาที่มาเป็นครูสอนได้แล้วก็สอง หนึ่งต้องดูบุคลิกหลายอย่าง ดู ความเรียบร้อยการประพฤติตัวทำตัว มันหลากหลายดีต้อง เราผมดูแล้วโอเควันนี้ผ่านต้องมาทดลองงานดู
ดูหน่วยก้านดูความตั้งใจ
อืม
ดูความตั้งใจดูความขี้เกียจไหมความเป็นครูมวยก็ไม่ใช่
ด้วย อืม
อืม
ผมก็บอกแนะนำความเป็นครูมวยเราเป็นครูเราต้องเป็นผู้นำต้องดูดีๆดูนักเรียนดีๆ <coughs> ดูไว้ แล้วเขาเล่นแล้วยังไงเขาชอบมาเล่นครั้งเดียวปั๊บเด็กไม่มาเล่นแล้วมันก็ไม่ใช่
อืม
ค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญกับโรงเรียนเกียรติบ้านช่องเหมือนกันนะคะ
ครับผม ใช่ ครับผม
พูดแบบนี้แล้วเราชักอยากจะเรียนนะคะในเรื่องของมวยนะคะเพราะว่าผู้หญิงเดี๋ยวนี้นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาชกมวยแล้วก็ไม่ธรรมดาด้วยบอกร่างกายแข็งแรงอยากมีหัวใจและปอดแข็งแรงค่ะครู
ครับ ครับ
มองไหมฮะ
<laughs> ครูบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวครูครูสอนได้ไหมเดี๋ยวเราจะไปเรียน
ครูเหมือนนึกในใจว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเธอ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปเรียนนะครูครูสอนพวกเราด้วยนะ
ค่ะ
ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปที่การเรียนมวยกับครูเป็ดกันค่ะ
ค่ะ
การเข้าไปรักษาสัตว์ในป่าไม่ได้ต้องการหมอที่เก่ง แต่ต้องการหมอที่เร็ว ยิ่งเข้าไปช่วยพวกเขาเร็วเท่าไหร่ โอกาสรอดก็มีมากขึ้น ภารกิจของทีมต้องทำงานแข่งกับเวลา
โอ้โหแล้วกำลังจะมุ่งหน้าไปบริเวณแหล่งน้ำ
การช่วยเหลือสัตว์ป่ามันไม่ใช่แค่การช่วยชีวิต แต่เรากำลังช่วยรักษาความสมดุลของธรรมชาติ ชีวิตต้องพร้อมสัมผัสทุกรสชาติ
T'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa. Tu m'avais dit ce garçon est volage, fais attention, il va te faire souffrir.
ช่วง Happy Sport สนับสนุน โดย
Pourtant près de lui, je vis dans un nuage, et le bonheur danse sur mon sourire. Papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, t'es plus du tout, du tout dans le coup.
กลับมาในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคะแหมเมื่อสักครู่บอกว่าจะไปเรียนมวยกับครูเป็ดด้านนอกแต่ว่า <laughs> ยิมเต็มฮะนักเรียนหญิงทั้งนั้นเลยรอให้เขาว่างๆก่อนนะเดี๋ยวจะออกไปนะคะแต่เมื่อสักครู่ทิ้งท้ายว่าได้ยินครูเป็ดแว่วๆว่าไปอยู่อเมริกาปีนึงกว่าๆไปทำอะไรคะครู
ค่ะ
ช่วงนั้น ผมมีสอนอยู่กรุงเทพแล้วก็อยากไป อเมริกาก็อยากไปศึกษาดูว่าเขาการเรียนการสอนเขาเป็นไงบ้างไปดูยิมการตกแต่งยิมการทำไงบ้างพอดีผมรู้จักพี่มาศพี่มาศบอกว่าให้ไปอยู่กับเพื่อนเขาที่เท็กซัส
ค่ะ
อืม
ก็ไปอยู่มาปีนึงได้ไปศึกษาก็ไปเรียนรู้ด้วยหนึ่งปีเต็ม
คือช่วงนั้นที่ไปเรียนนี่คือตั้งใจจะเก็บเกี่ยวเพื่อจะมาเปิดเป็น
ใช่
มาเปิด
โรงเรียน
ใช่
ยิม
ที่นี่
ครับ
งี้
ค่ะ
ผม
อืม
ก็ ก็ได้ความรู้ก็เยอะก็ก็พอดีก็ดู ได้มาก็ ไปอยู่เมืองนอกก็เปิดเพลงลักษณะถ้ายิมมวยนะเหมือนลักษณะนี้ถ้าเงียบเงียบมาเล่นกันมันไม่สนุก
อืม
ถ้ามีเพลงฟังแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในการเล่น
ต้องมีเพลงบิว ค่ะ
อืม
มันได้ feel ในการเล่นใน
มันจะเพลินด้วย
เออนั่นสนุกบางทีเด็กๆเล่นไปเต้นไปสนุกเฮฮามันไม่เครียด
อืม ก็คล้ายๆบรรยากาศในฟิตเนสนะคะที่แบบต้องมีเพลงมาคอยบิ้วคนที่เล่นออกกำลังกายค่ะ
ครับผม ใช่ถูกต้อง ครับ
อืม ช่วงนั้นไปอยู่นี่นะคะ เอ่อ นอกจากได้เก็บเกี่ยวเรื่องของ เอ่อ การทำค่ายมวยต่างๆแล้วเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเริ่มที่จะคิดทำเลย เริ่มที่จะคิดทำเป็นของตัวเองหรือยัง
ช่วงนั้น ผมกลับมาผมไปทำที่สมุยมาปี
อ๋อ สมุยด้วย
อืมค่ะ
ไปสมุย สมุยไม่ช่วงนั้นมวยมวยยังไม่ไม่มีณตอนนี้ตามยิมสมุยมีเยอะมากช่วงนี้มวยเพิ่งมาบูมไม่กี่ปี
อืม ค่ะ
ช่วงไปอยู่ยังไม่ดีผมไปอยู่มีคนไทยมาเรียนมากต่างชาติน้อยมาก ก็ไปศึกษาพอดีพออยู่กับ
อืม
บ้านเพื่อนๆใกล้ๆใกล้เคียงก็สนิท ทำเสร็จปั๊บไม่ดีปั๊บผมกลับไปทำ ยิมมวยที่บ้านเกิดไปทำไปทำเป็นศูนย์กีฬา
นคร
ก็ทำให้เด็กแถวบ้านได้มาเล่นออกกำลังกายเปิดเวทีมวยเปิดสนามฟุตบอลเปิดเทนนิสอะไรเล็กๆน้อย
อืม ค่ะ ก็เป็น อืม
อืม
ๆก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเด็กแถวบ้านได้ออกกำลังกายกัน
ตอบแทนสังคมด้วย
ครับผมแล้วก็ขึ้นมา ทำกรุงเทพที่นี้เป็นที่แรก
ท้อบ้างไหมครู เพราะว่ากว่าคนจะมาเรียนก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะ กว่าคนจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนอะ
สิบเอ็ดปีถ้าถ้าไม่อดทนจริงนะถ้าไม่ ไม่จริงๆเพราะว่ายาก
อืม
ผมพยายามแนะนำรุ่นน้องคนนักมวยดังๆที่ต่อยมวย ผมบอกว่าพยายามเก็บเกี่ยวเอาไว้เรามีชื่อเสียงพยายาม ทำยิมมวยเหมือนพี่ลองดูมันจะดีดีกว่า
อืม
บางคน คือเขาไม่เข้าใจในการทำยิมแต่บางคนเก่งจริง
ค่ะ
สอนมวยไม่เป็นก็มีไม่เก่งสอนมวยเป็นก็มีมันต้องมันต้องรู้จักต้องมีหลักสูตรในการเรียนการสอน
ค่ะ
เด็กยี่สิบคน คุณไปถึงคุณสอนไม่ได้ตายเลยถ้าคุณจับสอนเดียวยังก็ให้สอนได้
อือฮึ อือฮึ
ต้องมีหลักสูตรในการเรียนใหม่ๆเหมือนกันผมก็ไม่เป็น
ค่ะ
ศึกษาไปบางทีไม่กล้าพูดพูดไปทองแดงมั่งบางทีอายตัวเองเลย
ไม่แสดง
กรุงเทพนะ
โอเค โอเค
แต่จริงแล้วก็จริงแล้วทำไปทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าใครทำได้หมดเหมือนลูกน้องผมครูมวย ผมพามาต่อยมวยต่อยมวยเสร็จผมบอกว่า ถ้าเลิกมวยแล้วต้องมาเป็นเป้าให้พี่นะแต่ไม่เอาไม่เป็นไม่เป็น ทำไปทำเป็นได้หมดเลย
อือฮึ
ก็ทำได้หมดทุกคนทำได้หมดทุกอย่าง
อืม
ค่ะ
ครับ
มีมีมีเอ่อย้อนไปอีกนิดนึงนะครับมีมีส่งแบบเอ่อเด็กลงไปแข่งไปไปชกในเวทีต่างๆไหมคะ
ใช่ มีช่วงผมทำไปสามสี่คนได้
ค่ะ
ก็ทำจนได้แชมป์มีพรสวรรค์ขอนไม้ววีคน
อืม
ได้แชมป์ก็มีศักดิ์วุฒิวิเศษมณีแล้วก็มีจำไม่ได้นะ
อืม อืม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> สองสามคนแล้วก็ทำแล้วทำรู้สึกว่าหนึ่งท้อแท้พอมวยฟิตซ้อมดีเราอาจจะติดไปรวมอะไรเล็กน้อย
เออ
ค่ะ
เล็กน้อยได้เด็กได้แต่ผมก็โอเค
อืม และ
มันก็
ค่ะ
ยอมรับในความเหนื่อยหน่อย
อืม
ผมว่าทำยิมมวยอีกอย่างสองเราไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปสนามมวยมากเราอยู่ตรงนี้กว่าคุกคีจบไป
อืม อืม
พอจบปั๊บทำยิมมวยพอเริ่มดีขึ้นปั๊บตอนนี้มีโตโน่ใหม่น้ำเข้ามา
อืม
โตโน่บอกว่าครูเป็ด
ค่ะ
อยากมีมวยอ่ะพอเขามาเรียนมวยผมก็บอก
โตโน่แฟนหนูอะเหรอคะ
ใช่
ผิดแล้วค่ะ <laughs> แตงโมไม่ใช่หุ่นอย่างนี้นะคะพี่
เออนี่แตงโม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้แตงโม
แตงโมต้องลูกโตหน่อย
ใช่ไหมอันนั้นแตงโมที่แตงเน่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแตงโมจะกลายเป็นแตงโมแฟนโตโน่โตโน่มาเรียนด้วยเหรอ
โตโน่มาเรียนมวยแล้วก็มาเล่นครั้งแรกเขาโทรมาผมบอกครั้งแรกเขาเคยมาถ่ายถ่ายแบบถ่ายรายการผมไม่แน่ใจเขาก็โทรมาเขาบอกอยากมาผมก็มามาเสร็จก็เล่นเขาก็ชอบเขาเลยก็มาเล่นหลายเดือนแล้วก็จนทุกวันนี้ก็บอกว่าอยากมีมวยกับใหม่นะใหม่นะก็อยากมีมวยใหม่ตีกลองวงไอ้น้ำ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ไม่
รู้จักป่ะครับ
วงไอน้ำใช่ไหมคะอ๋อแล้วคือแล้วตอนตอนนี้ปัจจุบันคือเขายังมามามาเรียน
อ๋อ โอ้ครูเป็ดล้ำมากเลยอะ
มาก็มาเรียนอยู่มามาบ่อย
เขาเขามาวันไหนบ้างคะครูโตโน่มาวันไหนบ้าง
เออพี่เต่าจะมาดักตีหัว
มาวันไหนบ้างหนูจะได้มาเรียน
หาแรงบันดาลใจในการเรียนอยู่
<laughs> แซวเล่นแซวเล่นเอาละค่ะช่วงนี้พักเบรกเป็ดนะฮะโตโน่ใหม่ก่อนไม่เรียกครูเป็ดแล้วนะฮะเขารุ่นเดียวกันกับโตโน่มันควรจะเรียกชื่อๆเลยนะคะ
ได้
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าการสอนของคุณครูเป็นยังไงบ้างแล้วแล้วก็ผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยโอ้ต้องเตรียมยังไงบ้างต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างในการเรียนมวยกับครูเป็ดเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
คะพักสักครู่หนึ่งค่ะ
T'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa. Tu m'avais dit ce garçon est volage, fais attention, il va te faire souffrir.
ช่วง Happy Moment สนับสนุนโดย
Pourtant pour lui, je vis dans un nuage, et le bonheur danse sur mon sourire. Papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, t'es plus du tout, du tout dans le coup.
<laughs> เออพูดถึงครูเป็ดนะเนี่ยก็อยากจะไปเรียนมวยนะครูเป็ดบอกว่าภายในสามเดือนทำให้ฉันเนี่ยผอมให้ได้สิบกิโลนะฉันจะดูนะครูเป็ดว่าไม่เก็บค่าเล่าเรียนด้วยนะคะสำหรับดิฉันคนเดียวเท่านั้นนะ
แต่ต้องอยู่ค่ายมวยผมนะ
ฮะแล้วค่ายมวยกูอยู่ไหนอะคะ
เนี่ยอยู่นี่ไง
แล้วหนูจะกินยังไงล่ะ
มีเลี้ยงดูดี
นอนยังไง
เดี๋ยวครูเป็ดลองตั้งฉายาค่ายนี้จะเป็นฉายาเลย
มี
แล้วหนูจะนอนยังไง
ฉายาอะไรดี นึกไม่ออก
เดี๋ยวครูเป็ดคะเออเวลาผู้หญิงมาเรียนอ่ะมันมันต่างจากผู้ชายไหมคะเวลาทักษะเริ่มต้นในการสอนอะไรเงี้ย
ค่ะ
จริงๆเหมือนกันทุกคน <coughs> ผมก็สอนพยายามให้หัดออกหมัดเท้าโคศอกหมดทุกอย่าง
อืม
อืม
หัดเตะต่อยอะไรเสร็จก็มีพันผ้าแล้วก็ใส่นวม
อืม
แล้วครูจับเป้าให้ดูแล้วก็
อืม
พอเราเตะต่อยอะไรเป็นก็มันก็ดีถ้าเรายัง เล่นแล้วยังไม่ถนัดเราต้องพยายามเล่นซ้ำต่อเนื่องเรื่อยๆ
ค่ะ
อืม
พอเราเล่นเป็นเสร็จปั๊บเราจะจับ จับเข้ากลุ่ม จับเข้ากลุ่มหลายคนพอเล่นเสร็จมันสนุกคนนี้เตะต่อปังปังเตะ มันเล่นหลากหลายดีมันสนุกบางทีเราเล่นเดี่ยวๆมาแล้วแต่นักเรียนบางคนว่าบางคนอยากเรียน private เออตัวตัวดีกว่าก็ไม่อยากยุ่งยากนักเรียนคนอื่น
อืม
private ไปคุณอยากเล่นกลุ่มก็ลงในกลุ่ม
อืม
มันก็สนุก
private นี่ราคาต่างกันไหมคะ
ราคาผมไม่แจ้งในตรงนี้ครับเดี๋ยวจะแจ้งด้านนอก
ได้เลยค่ะครูคะได้เลย
<laughs> ถ้าอย่างเรียนนี่คือคอร์สหนึ่งนี่ต้องใช้ใช้เวลาอะไรยังไงคะ
จริงๆถ้าคอร์สถึงถ้าเราหนึ่งเป็นอาทิตย์ดีกว่าอาทิตย์ถ้าเรามาอยากให้ดูแลตัวเองดีจริงๆสักสามครั้งอาทิตย์มากสามครั้งยิ่งดี
ค่ะ อืม
อือฮึ
มีเพราะว่าเด็กแต่ละคนทำน้ำหนักได้ลดเป็นยี่สิบโล
ทำจริงครู
ครับ
จริงเหรอคะงั้นหนูก็มีสิทธิ์แล้วสิคะครูถ้าหนูลดได้มันจะสวยไหมคะ
จะ
โหนี่คืออะไรคะ ครูตอบหนูมา
สวยสิที่นี่สวยทุกคนเลยนักเรียนมาเรียน จริงๆ
หนูเรียนวันนี้เลยค่ะครูคะหนูเรียนเลยนะคะ
ใช่
step ในการดูนักเรียนแต่ละคนเนี่ยว่าเขาไหวไม่ไหวเนี่ยครูเคยมีไหมแบบไปซ้อมๆไปว่าท้อแบบถอยว่าเป็นลมอะไรไหม
มีมีนักเรียน
ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงผมจำได้ว่าสามคน ลงคอร์สเรียนเสร็จมาเตะอยู่แค่นี้เตะขึ้นอยู่แค่นี้ ผมคิดในใจผมนั่งดูว่าเดี๋ยวนักเรียนคนนี้คงเล่นสักครั้งสองครั้งคงไม่น่าเล่นแน่แต่ผมมา จนเข้ามาเล่นบ่อยจนหน้ามือไปหลังมือยังดีมากไม่น่าเชื่อ
อืม
อืม
เก่งขนาดอายุสี่สิบกว่านะที่มาเล่นและสามสิบกว่าแล้วก็เด็กประมาณสักยี่สิบกว่าจำได้เลย
อืม
มีนักเรียนนาชาติคนแล้วผู้หญิงสูงอายุคนแล้วก็ เป็นต่างชาติคนมาเล่นดีมากๆครับเนี่ยผมจำได้เลยสามคนนี้เตะอยู่แค่นี้
อืม ค่ะ
ผมกะว่า
ยังหนูก้าวไหวไหมคะว่าขาสั้นด้วย
บางคนบางคนอ้วนๆจริงนะไม่ใช่ว่าพี่อ้วนนะ
อ๋อฮะ
บางคนอ้วนบางคนโอ้เตะเก่งมันมันไม่แน่เราต้องดู <coughs> หนึ่งบุคลิกเวลาการออกอาวุธแต่ละอย่างเพราะว่า <coughs> มันไม่แน่บางคนดูไม่น่าเก่งแต่เขาเล่นเก่ง
อืม
เป็นไปได้
แล้วอย่างคนที่แบบไม่ค่อยมีกำลังแขนขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีเทคนิคที่แบบว่า
คนเราค่อยเป็นก็ไปเรื่อยๆครับไม่ใช่ว่าโอ้มาถึงเอาให้เก่งทีเดียวเป็นไปไม่ได้
ใส่ทีเดียวแล้วก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
มีไหมคะครูแบบเรียนมาโอ้โหเป็นเปิดตั้งแต่เปิดจนถึงทุกวันนี้เรียนทุกวันเลยมีไหม
มีอยู่คนหนึ่ง ก็มาเรียนตั้งแต่ผมเปิดแรกๆก็บอกอ๋อเจอจากไหนก็ดูดูจากในหนังสือพิมพ์เห็น
ค่ะ
ลงหนังสือพิมพ์ก็มาเรียนเมื่อวานก็ยังมาเล่นอยู่
อืม
อืม
ก็มาเรียนก็บางทีไม่จำเป็นต้องเรียนมวยบ่อยๆอาจจะเล่นกีฬาอื่นบ้างบางทีจำเจบางทีก็อาจจะเบื่อ
อืม
ลองไปเล่นกีฬาอื่นบ้างก็ได้นานๆก็แวบเข้ามาเล่นนี้ได้ผมพยายามแนะนำบางที
อืม
<coughs> ถ้าเบื่อบ่อยๆก็ไปเล่นกีฬาอื่นบ้างปั่นจักรยานเตะฟุตบอล
อืม
แล้วนานๆก็เข้ามาก็ได้ไม่เป็นไรนี่คือผมพยายามแนะนำให้เด็กกลัวเขาเบื่อ
อืม ค่ะ
แต่เขาก็ไม่เบื่อ
ค่ะ
กีฬามวยคือศิลปะประจำชาติ
อืม อืม
อืม
นะคะ
น่ารักมากที่สุดกีฬามวยไทย
นึกว่าน่ารักน่ารักที่สุด
<chuckles>
โอเคค่ะ
<laughs>
ที่เห็นนี่คือนวมนะคะ นวมนี่ก็คืออุปกรณ์ในการในการชกกันอะไรนะ
ครับ
ค่ะ
คะ
ครับ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราจะไปไปชกกันทีนี้เนี่ยครูคะเวลานักเรียนมาพร้อมๆกันหลายๆคนเนี่ย
อืม
เวลาครูไม่พอทำไงคะ
พอครับ
ถ้าไม่พอล่ะ
พอครับ
<laughs> อย่าเถียงอย่าเถียง <laughs> แล้วทีนี้คนนักเรียนที่มาเรียนนี่คือจำเป็นต้องแบบซื้อนวมเป็นของตัวเองหรือว่า
พอพอพอ พอค่ะ
คือ
มีให้อยู่แล้วหรือยังไงคะ
คือจริงๆแล้วผมแนะนำคือนักเรียน
ค่ะ
คือมาออกกำลังกายใส่ชุดออกกำลังกายธรรมดาเสื้อยืดขาสั้น
อืม
แล้วมาดูแลอุปกรณ์ที่นี่สามอย่างคือผ้าพันมือไว้เซฟแล้วก็นวม
อืม
ค่ะ
แล้วก็ ankle ที่ใส่รัดข้อเท้า
อืมอันนี้
อืม
เวลาเราเตะเวลาเราต่อยได้หมด
คือ คือเรียนนี่คือมีให้อยู่
อืม
ต้องใช้ใช่ไม่ให้ครับ
แล้ว หรือว่าต้องซื้อต้อง
ซื้อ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 
ซื้อ
ซื้อใช่ไหมคะอืม
ซื้อ
มันมันการออกกำลังกายคือการลงทุนนะฮะการเรียนก็คือการลงทุนอย่างหนึ่งนะครูใช่ไหมคะ
เอ้าเวลาไปเที่ยวไปช้อปปิ้งอ่ะ
ก็ลงทุนไง
เอออันนี้เล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
เราซื้อพวกนี้ใช้ได้นานนะเป็นตลอด
อืม
อืม
หลายหลายเดือนหลายหลายปีดีกว่าเราไปเที่ยวช้อปปิ้งใส่เสื้อไม่กี่ทีแล้วต้องเปลี่ยน
อืมไม่เคยเปลี่ยนนะ
ใส่เสื้อแบรนด์เนมซื้อกระเป๋าเป็นหลักหมื่น
อืม
แล้วจริงๆถ้าพูดถึงนวมอะค่ะครูมันมีแบบว่ามีความแตกต่างกันยังไงยังไงไหม
มี มีตามไซส์ไซส์เล็กไซส์ใหญ่
อืม
ก็นี่ประมาณแปดออนซ์ได้อันนี้ประมาณสิบปอนด์ก็อ้วนขึ้นหน่อย
อืม แหม
ก็
เน้นจังเลยนะอ้วนเนี่ยครูคะ <laughs> ครูเอาถามนิดนึงโรงเรียนเกียรติบ้านช่องได้เปิดกี่โมงกี่โมงคะ
มีช่วงเช้าสิบโมงถึงเที่ยงแล้วก็เบรกเริ่มบ่ายสองถึงสามทุ่ม
อือฮึ ทุกวัน
ทุกวันมาช่วงไหนวันไหนเวลาไหนได้หมดครับ
ยกเว้น
ยกเว้น
วันนักขัตฤกษ์
เปิดหมดครับ
อืมเปิดทุกวัน
ฮะเข้าพรรษา
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันไม่มีปิด
ออกพรรษาวิสาขบูชา
วิสาขะวิสาขะไม่เป็นไรครับบางทีไม่ใช่มีแต่พุทธคริสต์อิสลามมีหมด
อือฮึ
บางทีเขาคือคนเขาอยากออกกำลังกายบางทีเราไม่ได้ไม่เกี่ยวกับเป็นวัน
ค่ะ
อืม
แต่ผม
นี่คือเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ใช่เปิดทุกวันผมอาจจะหยุดช่วงสงกรานต์ปีใหม่
ค่ะ อ่าวันหยุดยาว
อืม
ใช่หยุดยาวที่หน่อยๆบางที
อืม
เราหยุดปั๊บบางทีเด็กก็อยากมาเรียนเอ้าครูเป็ดไม่เปิดทำไมไม่มาเล่นกับครูอยู่หยุดก็หนูไม่รู้ว่าครูหยุดบางทีเด็กก็อยากมาเล่นไม่เหมือนกันทุกคน
อืม อ่ะ ทันไหมทันมือฮะครู
เอาเลยแม่
เอาเลยดิมีกางเกงไซส์หนูเปล่า
มี
เสื้อ
มี
นวม
มี
ankle
มี
ผ้า
มี
ช้าอยู่ใหญ่ค่ะไปกันดีกว่าเลยนะไปเดี๋ยวเราไปชกมวยกันเดี๋ยวก็เราสองคนจะขอเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนครูเปลี่ยนสัญญานะคะจะไปสอนเทคนิคในการต่อยมวยให้กับพวกเรานะ
ครับ
ไปไปกันค่ะ
ค่ะ
T'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa. Tu m'avais dit ce garçon est volage, fais attention, il va te faire souffrir.
ช่วง Happy Shot สนับสนุนโดย
Pourtant près de lui, je vis dans un nuage, et le bonheur danse sur mon sourire. Papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, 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 t'es plus dans le coup, papa, t'es plus du tout, du tout dans le coup.
I'm right here, boss man. I got this, yeah.
มาในช่วงนี้นะคะยังกำลังอยู่กับคุณครูครูเป็ดนะคะกำลังเรียนมวยไปซื้ออุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
จ่ายตังค์ยังไง
ครู ยัง เริ่มต้นยังไงคะครูหนูไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
โอเค กัดหมดเท้าซ้ายอยู่หน้า วางนิด ไปเท้าหน้าตรงครับไปเท้าหน้าตรงอ่าเท้าหลังให้ได้สี่ห้าองศาให้เข่าตึงก่อนตึง
ตึง
อ่าย่อนิดหนึ่ง
ย่อ
อย่าให้ ยืนอย่างนี้หลับแล้วยืน
โอเค
ตรงตรงไม่ซ้ายขวาไม่สูงต่ำให้กลับมาที่เดิม เย็บแล้วกลับที่เดิมฟัง เราต่อไปหลังเท้าหน้าเท้าหลังเปิดด้วยเราต่อไป ต่อย ได้หนึ่งอ่าหนึ่งสองหนึ่งสอง อ่าใช่ยืนกัดมวยไว้ ต้นเลย หนึ่งสอง
Right here, boss man.
อ่า เออ
I got this, yeah.
ใช่ ก็กลับมาที่เดิม กลับไปที่เดิมแล้วไง
ดัง
ดังอยู่แล้ว
เสียงก็กลัว
เอาเลยลองดู อ่าเตะ ใช่ เท้าเตะโมเตะโมเตะโมยกเท้าเตะโม
Do as I say,
ที่เดิมนี้ใช่
ที่เดิมขายืนเหมือนเดิมครับ
เออเวลาเตะใช้ช่วงนี้ตรงเป้าหมายข้อเท้าปั้ง
เข่าตี ปึ๊บกัดมวย
กับที่เดิม
เข่าตี
ดูกัดมวยอยู่
ที่เดิมเหมือนเดิมเออ
อ่าเตะ
โอ้โหทั้งหมดนี้ครูเป็ดคะ
อืม
ได้เหงื่อเยอะมาก
ยังยัง
แต่ละแต่ละท่าเนี่ย มันให้อะไรกับร่างกายเราบ้าง
อยากได้อะไรครับ
เรื่องของระบบปอดหรือว่าอะไร
ได้ได้หมด
ได้หมดไหม
ใช่เวลาเล่นเวลาเหนื่อยๆปั๊บครูบอกให้ speed หน่อยเอาเร่งเหมือนเราได้กำลังเยอะ เรารู้จักเหนื่อยใช่นี่คือได้ระบบการหายใจเวลาเราเล่นท่าทางเราพยายามออกออกอาวุธให้ถูกต้องเพราะทุกคนน่ะการเรียนมวยทุกคนเตะต่อยเป็นทุกคนแต่ว่าออกอาวุธไม่ถูกหลักไม่ตรงเป้าหมายเตะไม่ตรงเป้าหมายมันก็ไม่มีน้ำหนักไม่เวลาต่อยใช้สมัดเดี๋ยวเราก็ต่อยปังปังเหมือนเดิมเลยเวลาต่อยมาตรงหน้าฟังกลับที่เดิม นี่ไม่เหงื่อออกนะ มาลองเออ
นิดเดียวนี่แค่ step แรกเหงื่อเหงื่อพลั่ก
เอาลองดูใหม่ไหมลองกัดมวยมา
โยกตัวก่อนโยกตัวหนึ่งสอง หนึ่งสอง เรียงเตะ เรียงสะบัดของเข่าครับเรียงเตะ เดิมโยกตัวหนึ่งสอง หนึ่งสองเข่าตีเรียงเตะ โอเคครับย้ำ ย้ำต่อย ศอก ศอกดีครับศอกเข่า เตะ โอเค
เหงื่อเยอะมากค่ะนี่ขนาดแค่ทดลองเท่านั้นเองนะคะ ต้องบอกว่า ไม่แปลกใจทำไมสาวๆถึงชอบมาเรียนมวยไทยเพราะว่าเป็นการออกกำลังกายแล้วก็ burn ผิวหนังได้อยาก burn burn ไขมันได้อย่างดีทีเดียวค่ะขอบคุณครูเป็ดมากนะคะ
ว่า
วันนี้ที่สอนแนะแนวทางให้พวกเราได้แบบว่า
เหงื่องั้นเลยเหงื่อออกเยอะมากเลย
อ๋อ ดีไหมคะอย่างนี้ดีไหมคะ
ดีมาก
ดิฉันจะสวย นะคะครู
สวย ได้
ค่ะวันนี้ค่ะ Happy Time นะคะขอบคุณครูเป็ดมากๆเลยนะคะ
ดีครับ
น้องมิวมิวมาต่อวันนี้ลาไปก่อนนะคะพวกเราสามคนจะไปเรียนมวยกันต่อแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเที่ยงคืนถึงบ่ายโมงบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เนี่ย
เอ้ย
อย่าไปเล่นเข้ากลุ่มเลย
I'm right here, boss man. I got this, yeah.
Rock, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get started, came to get right. Turn down the music, turn up my mic. When will you niggas learn? I mean what I speak, I do as I say. I hustle, I grind, don't get in my way. I'm pimping my hoes, I'm jacking my foes. If it ain't police, conduct my P Os. I ain't going to court, you can call a judge. Tell him kiss my ass, cause I ain't gon' budge. And I ain't going back to lock up. You're trying to clock a pop up. I ain't going back.